เวลา 9:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ จังหวัดสงขลา ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ พื้นที่สวนขยาย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการบริการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้ โดยเชื่อมโยงองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยเครือข่าย 3 แห่ง คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และมหาวิทยาลัยทักษิณ เพื่อนำทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการวิจัยในภาครัฐ มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางด้านเทคโนโลยี และเพิ่มขีดความสามารถในด้านการแข่งขันภายในอาคารประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการ เครื่องมือสำหรับการวิจัยและพัฒนา การบริการวิเคราะห์ทดสอบ รองรับมาตรฐาน การส่งเสริมการจัดตั้งและการเติบโตของธุรกิจด้านวิทยาศาสตร์ รวมถึงมีการให้บริการแบบครบวงจร โดยเป็นที่ตั้งของศูนย์ออกแบบนวัตกรรม อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้มีผลงานนวัตกรรมเด่นๆ เช่น Grid Unit ซึ่งเป็นเครื่องผลิตโลหะแบบสเตอรี่ ที่คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นใหม่ระดับโลก เป็นวิธีการหล่อโลหะแบบกึ่งของแข็ง ทำให้ต้นทุนในการผลิตชิ้นส่วนโลหะต่ำลง และคุณภาพของชิ้นงานหล่อสูงขึ้น และชุดตรวจคัดกรองการติดเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด-19 PSU COVID-19 Rapid Test ที่ใช้ตรวจในการคัดกรองผู้ป่วยในกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาตรวจเพียง 15-20 นาที และการเก็บรักษาชุดตรวจได้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลานานหลายเดือน โอกาสนี้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำข้าราชการที่เกษียณอายุราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา